อ่าหม้อที่หม้อต่อไปคือ แกงหน่อไม้ นะคะ นี่ ยังไม่ได้ทานมื้อเช้าเลยนะคะ นี่แกงหน่อไม้ยังไม่ได้ใส่ผักลงไปนะคะ เห็นแต่แซ่บบอพี่เอ๋พี่พาสดชื่น เห็นไหมเนี่ย แกงหน่อไม้สดนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาผักใส่กัน แป๊บนึง ผักก็มีเอ่ออะไรนะ มีชะอม นี่ แล้วก็มี เอ่ออะไรนะ นี่ แล้วก็มีเอ่อ ผักอีตูอีตู้อีตู โอ้ย โทรศัพท์ค่อย ไอขึ้น ใส่แล้วนะคะได้อีกสักพักก็ยกลงนะคะ แต่ยังไม่ทานฝ้าวไปไล่ก้อนฝ้าวไปไล่ก้อน นะจ๊ะเดี๋ยวชีทานเผื่อ นี่เห็นอ้าเปล่า นี่เลยนะคะหน่อไม้สดด้วย แอดเนยแอดเนยชอบชิ้นโตๆเห็นไหมจ๊ะ ใส่ข้าวโพดด้วยนะจ๊ะ โอเค อืม เห็นอะเปล่านะคะโอเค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 น่าทานไปละ